เละตุ้มเตะเลยทุกคนแผดเลยเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งจ้ะ ริ้วกัสมัสนอลื่นสวัสดีจ้ะทุกคน ออกมาเดินออกกำลังกับ เพื่อนบ้านจ้ะ นอนอยู่แต่ในบ้านมันจะไม่สบายก็ต้องออกมาเอาอากาศด้วยจ้ะ ที่เห็นเป็นร่องๆลางๆอันนี้มันไอ้นั่น เขาเล่นไอ้ สกีจ้ะ พวกเราเดินเดินก็ต้องระมัดระวังอย่าไปเดินเหยียบร่องเขา สวัสดีจ้าสวัสดีทักทายด้วยจ้ะเด้อ มาเดินเอาอากาศค่ะอากาศมันบริสุทธิ์ก็เลยออกมาเดินด้วยจ้ะเด้อสวัสดีทักทายทุกคนจ้ะ อากาศวันนี้มีแสงแดดแต่ก็หนาวด้วยจ้ะเด้อเดินเสียงดังกรุบกรุบนั่นเพราะว่ามันแข็งจ้ะ ไอ้หิมะมันแข็งตัวเพราะว่ามันเริ่มติดลบอีกแล้วแต่ว่ามีแสงแดดอยู่จ้ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ เพื่อนบ้านพักตรงนู้น อยู่บ้านนอกกันจ้ะ อยู่บ้านนอกก็จะเดินอยู่แบบนี้แหละอยู่ เขตบ้านนอกกัน อยู่ในเมือง <laughs> เข้าไปทีก็ยังเปลืองตังค์จ้ะทุกคนอยู่ในเมืองเปลืองตังค์เด้อมันอดไม่ได้ เมื่อวานเข้าไปในเมืองก็ยังหมดหลายบาทอยู่ที่นี่ประหยัดประหยัดพี่น้อง ขนาดใส่มาแค่นี้ตอนแรกนึกว่าตัวเองใส่พอทุกคน <laughs> ยังหนาวเหมือนเดิม คนไหนร้อนมาทางนี้ได้จ้ะเด้อ คุณตาไม่อยู่แล้วยังดีที่มีเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อน บางที ถึงเวลาแกก็มากดกริ่ง ซ้อนออกไปเดินแกกลัวเราเจ็บป่วยไง อยู่แต่ข้างในบ้าน มันอุดอู้ เดี๋ยวมันจะเป็นโรคซึมเศร้าจ้ะทุกคน มันลื่นมากจ้ะเดินไม่ระวังก็จะถลายเด้อทุกคนเด้อ มันลื่นแผดเลยเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งจ้ะ ริ้วกัสมัสนอลื่น โย่ริ้วกัสลื่น เละตุ้มเตะเลยทุกคน ไปดูตู้ไปรษณีย์อีกก่อน ว่ามีไหม ระวังลื่นเด้อ ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน มุ่นละ สู้ละอ่อนอ่องก็มุ่นละ เมื่อวานไม่ออกมาเอาเพื่อนบ้านดูให้ เอโอโยโอเค โรงฟืนยายสนอยู่นู่น เดี๋ยวไปเอาฟืนก่อน เห็นแล้วก็คิดถึงคุณตา คุณตายังอยู่คุณตาหิ้วทุกวันทุกวัน จุดไฟเตาผิงให้ทุกวัน ทีนี้ต้องจุดเองสุมเองแล้วทุกคน ถึงกองฟืนแล้วจ้า ขออนุญาตเอาฟืนก่อนด้วยจ้าเด้อทุกคนจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพกันค่ะ ยายสนก็จะสู้ๆค่ะ